สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับ teacher จันทิรากันอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาภาษาไทย วันนี้ teacher จะพาเด็กๆ ไปเรียนรู้พยัญชนะนอเณรกับดอเด็กนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้และฝึกเขียนพยัญชนะกันนั้น teacher ก็มีนิทานแสนสนุกมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
นิทาน เรื่อง ผจญภัยในดินแดนของพยัญชนะไทย ในดินแดนมหัศจรรย์ทุกอย่างบนโลกนี้ล้วนเป็นสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ร่วมกัน ณ บ้านหลังหนึ่ง มีกอไก่เจ็บท้องใกล้ออกขอไข่
โอ๊ย ไม่ไหวแล้ว เจ็บท้อง
กอไก่
และไม่นานนัก แม่กอไก่ออกขอไข่ได้กำเนิดเป็นลูกเจี๊ยบ
ขอไข่
ลูกเจี๊ยบโตขึ้นพร้อมกับสงสัยถึงหน้าตาที่แตกต่างจากแม่กอไก่ จึงถามแม่กอไก่ ได้คำตอบว่า
คงจะเหมือนพ่อของลูกครึ่งนึง แต่ยังไง ลูกก็เป็นลูกของแม่นะจ๊ะ และแม่ก็รักลูกมาก
ถึงจะได้ฟังอย่างนั้น ลูกเจี๊ยบก็สงสัยต่อ ว่าพ่อของลูกเจี๊ยบนั้นเป็นใครกัน หลายวันผ่านไป วันหนึ่ง ลูกเจี๊ยบได้บังเอิญเห็นจดหมายในลิ้นชักแม่กอไก่ที่ปิดไม่สนิท ในจดหมายนั้นจะมีอะไรกัน เอ๊ะ นี่แม่กอไก่กับใครอะหรือจะเป็นพ่อ เช้ารุ่งขึ้น ลูกเจี๊ยบบอกลาแม่กอไก่ เพื่อจะออกไปตามหาผู้ชายคนนั้น ซึ่งคิดว่าเป็นพ่อ ลูกเจี๊ยบและแม่กอไก่ ต่างล่ำลากัน ลูกเจี๊ยบเดินทางอย่างเหน็ดเหนื่อย รู้สึกหิวน้ำมาก เจอร้านน้ำพอดีเลย
รับน้ำเย็นๆไหมจ๊ะ
ดีจ้ะ ขอเย็นๆชื่นใจเลยนะจ๊ะ
ขอขวด
และลูกเจี๊ยบเดินทางต่อเพื่อตามหาพ่อต่อไป ลุงจ๊ะ รู้จักคนในรูปไหมจ๊ะ
ข้าไม่รู้หรอก แต่กำลังจะไปวัดพอดี ไปถามแถวนั้นมั้ยล่ะ เออ คอคนไปด้วยกันมั้ย
ฉันต้องไปทำธุระ ไปกันก่อนเถอะ
คอควาย คอคน
ลูกเจี๊ยบและคอควายก็เดินทางมาถึงวัด
ฆอระฆัง งานวัดเริ่มแล้ว ส่งสัญญาณบอกชาวบ้านด้วยนะ
ฆอระฆัง
ป้าจ๊ะ รู้จักคนในรูปไหมจ๊ะ ตายแล้ว ใครป้ายะ ไปไหนก็ไปเลยปะ
งองู
รับจานไปใช่ไหมจ๊ะ รับจานไปใช่ไหมจ๊ะ
พี่ๆจ๊ะ รู้จักคนในรูปไหมจ๊ะ
ไม่รู้จ้า
ฉันก็ไม่รู้อะ
ขอบใจจ้า
จอจาน ฉอฉิ่ง
พี่ๆจ๊ะ รู้จักคนในรูปไหมจ๊ะ
นี่ไม่เห็นเหรอว่าชอช้างวาดรูปอยู่อะไปไหนก็ไปเลยไป
ขอโทษจ้ะ
ชอช้าง ซอโซ่
เฮ้ย
สู้ ๆ นะลูกเจี๊ยบ อย่าเพิ่งหมดหวัง
ขอบคุณพี่ๆทั้งสองมากเลยนะจ๊ะ
ชอเฌอ
ลูกเจี๊ยบได้กำลังใจ จึงคิดตามหาพ่อต่อ หันไปทางด้านซ้าย เห็นคนกำลังเดินผ่านมา พี่ๆจ๊ะ ฉันมีเรื่องอยากจะถามหน่อยจ้า
ฉันขอโทษนะ พวกฉันต้องรีบไปงานแสดงน่ะ ขอตัวก่อนนะ
ยอผู้หญิง ฎอชฎา ตอปฏัก
ลูกเจี๊ยบหันไปทางด้านขวา เห็นคนกำลังคุยกัน จึงเดินเข้าไปถาม
ฐอฐาน ทอนางมณโฑ ฒอผู้เฒ่า
ขอโทษนะจ๊ะ รู้จักคนในรูปไหมจ๊ะ
ไม่รู้อะ
ไม่รู้จ้ะ แต่เหมือนเธอเลยนะ
ข้าคุ้นมากนี่พ่อแม่เจ้าหรือเปล่า
ใช่จ้ะตา
อ๋อ ต้องเป็นฮอนกฮูกแน่ๆ เพราะตัวเจ้ามีความคล้ายกอไก่และฮอนกฮูก
พ่อฮอนกฮูกเหรอจ๊ะ ขอบคุณมากๆจ้ะตา ลูกเจี๊ยบรีบไปหาพ่อ จึงถอยหลังไปชนนอเณร ขอโทษจ้ะขอโทษจริงๆจ้า
ไม่เป็นไร
ณอเณร ดอเด็ก
ลูกเจี๊ยบรอรถเพื่อที่จะไปตามหาพ่อ ลูกเจี๊ยบเห็นตอเต่าและทอถุง จึงถามทางไปบ้านฮอนกฮูก
โทษทีนะ ฉันก็ไม่รู้ว่าบ้านฮอนกฮูกอยู่ไหน
ขอบใจจ้า
ตอเต่า ถอถุง
และไม่นานก่อนรถจะสุดปลายทาง ก็มีเสียงระเบิดดังขึ้น อย่ามาทางนี้หรอกไป
อย่ามาทางนี้หรอกไป
ทอทหาร ธอธง
ลูกเจี๊ยบลงมาพร้อมกับตกใจจึงวิ่งหนีไปเจอกับนอหนู
อ้าย
พี่จ๊ะ พี่จะไปไหนจ๊ะ
ว่าจะไปที่แม่น้ำอ่ะ น่าจะปลอดภัยกว่าที่นี่
ฉันไปด้วยได้ไหมจ๊ะ
ไปสิ
นอหนู
ลูกเจี๊ยบและนอนหนูก็ปลอดภัย
ปอปาจะรีบไปไหน
ก็รีบหนีเสียงระเบิดนั่นแหละ ดังก้องไปทั่วเลย
บอใบไม้ ปอปลา
จะไปไหนล่ะลูกเจี๊ยบ
จะไปตามหาพ่อฮอนกฮูกจ้ะ
ฉันมีเพื่อนคนหนึ่งน่าจะพาเธอไปได้ เร็วกว่านี้ด้วย เออ พูดถึงก็มาเลย
ผอผึ้ง
ว่าแล้วพอพึ่งก็พาลูกเจี๊ยบไปส่งยังจุดหมายที่ว่า นี่
นี่
ฝอฝา พอพาน ฟอฟัน
แน่ใจเหรอว่าจะไปที่นั่น
ใช่ มันอันตรายมากเลย
ใช่ ไม่มีใครผ่านไปได้ แม้กระทั่งพอสำเภาก็ผ่านไปไม่ได้หรอก พายุเข้าจนพอสำเภาล่ม
มอม้าก็ผ่านไปไม่ได้ เพราะมียอยักษ์ขวางทางระหว่างภูเขา
รอเรือและลอลิงก็ผ่านไปไม่ได้ เพราะพายุเข้า เช่นเดียวกับพอสำเภา
ภอสำเภา มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง
เงียบไปเลย ฉันมีหนทางที่จะพาลูกเจี๊ยบไปได้แล้วกัน ส่งเธอแค่นี้นะลูกเจี๊ยบ จงไปหาสบฤษีวอแหวน ปกป้องลูกเจี๊ยบด้วย
วอแหวน
นั่นใคร
ฉันลูกเจี๊ยบ จะมาหาสบฤษีเพื่อจะไปตามหาพ่อจ้ะ
ข้ารู้ เข้ามาสิ
ศอศาลา
สบฤๅษี
สบฤษีพูดเสร็จก็ได้ให้ลูกเจี๊ยบนั้นไปนอนพักยังสอศาลาข้างๆ ทันใดนั้นก็มีเสียง ฉันหิว ฉันอยากกินลูกเจี๊ยบ
สอเสือ
รุ่งเช้าสบฤษีมอบหมายให้หอหีบและลอจุฬาเป็นผู้นำทางลูกเจี๊ยบไปยังจุดหมาย
หอหีบ ลอจุฬา
เจ้านาย มีคนมาเคาะประตูครับ
ได้ยินแล้วกำลังจะไปเปิดประตู
ออ่าง ฮอนกฮูก
ฮอนกฮูกและลูกเจี๊ยบต่างอึ้งเมื่อได้เจอกัน ลูกเจี๊ยบนั้นยื่นจดหมายให้ฮอนกฮูกดู พ่อเหรอ
ลูก
หนูคิดถึงพ่อ
แม่จะเป็นยังไงบ้าง พ่อพยายามง้อ แต่แม่เจ้าก็ไม่หายโกรธ
พ่อจ๊ะไม่เป็นไร เดี๋ยวหนูจะช่วยพ่อเองนะจ๊ะ พอหอนกฮูก แม่กอไก่ และลูกเจี๊ยบก็อยู่กันอย่างพร้อมหน้าพร้อมตา และมีความสุข
จากสัปดาห์ที่แล้ว เด็กๆได้เรียนรู้พยัญชนะตัวอะไรไปบ้างคะ เรามาอ่านทบทวนและอ่านออกเสียงไปพร้อมกันอีกครั้งนะคะ เรามาฝึกออกเสียงพยัญชนะไปพร้อมกันนะคะ ทอมันโททอ ออกเสียงพร้อมกันอีกครั้งนะคะ ทอมันโททอ เก่งมากๆเลยค่ะ สุดยอดเลยค่ะเด็กๆ เรามาฝึกออกเสียงพยัญชนะทอผู้เฒ่าไปพร้อมกันนะคะ ทอผู้เฒ่าทอ ออกเสียงพร้อมกันอีกครั้งนะคะ ทอผู้เฒ่าทอ ก่อนที่เราจะไปฝึกเขียนพยัญชนะนอเนนกับดอเด็ก เรามาอ่านคำกลอนกันก่อนนะคะเด็กๆ ไปกันเลย คำกลอนนอเนน นอเนนบวชเรียน อ่านเขียนเรียนทำ พระส่องชี้นำ ให้ทำดีเอ่ย ท่องคำกลอนพร้อมกันอีกครั้งนะคะ นอเนนบวชเรียน อ่านเขียนเรียนทำ พระส่องชี้นำ ให้ทำดีเอ่ย เยี่ยมมากๆเลยค่ะเด็กๆ เรามาฝึกออกเสียงพยัญชนะไปพร้อมกันนะคะ นอเนนนอ ออกเสียงพร้อมกันอีกครั้งนะคะ นอเนนนอ พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปฝึกเขียนพยัญชนะกันเลยค่ะ ฝึกเขียนนอเณรพร้อมกันนะคะเด็กๆ นอเณร เขียนหัวกลมๆ ช้าๆนะคะเด็กๆ ขีดขึ้นหยักนิดนึง ใช่แล้วค่ะ ขีดหยักนิดนึงนะคะเด็กๆ แล้วลากลงมา ลากเส้นลงมาช้าๆเลยนะคะเด็กๆ เก่งมากๆเลยค่ะ แล้ววาดเส้นโค้ง เป็นวงกลมนะคะเด็กๆ เยี่ยมเลยค่ะ แล้วขีดเส้นตรงขึ้นไป ช้าๆนะคะเด็กๆ สวยมากๆเลยค่ะ ฝึกเขียนพร้อมกันอีกครั้งนะคะ ฝึกเขียนนอเณรพร้อมกันนะคะเด็กๆ นอเณร เขียนหัวกลมๆ ช้าๆนะคะเด็กๆ ขีดขึ้นหยักนิดนึง ใช่แล้วค่ะ ขีดหยักนิดนึงนะคะเด็กๆ แล้วลากลงมา แล้ววาดเส้นโค้ง เป็นวงกลมนะคะเด็กๆ เยี่ยมเลยค่ะ แล้วขีดเส้นตรงขึ้นไป ช้าๆนะคะเด็กๆ สวยมากๆเลยค่ะ ก่อนที่เราจะไปฝึกเขียนพยัญชนะดอเด็ก เรามาอ่านคำกลอนกันก่อนนะคะเด็กๆ ไปกันเลย ดอเด็กทุกคน ฝึกฝนเล่าเรียน ขยันอ่านเขียน ภาคเพียรดีเอ่ย ปรบมือให้คนเก่งของ teacher ทุกคนเลยนะคะ ฝึกอ่านคำกลอนพร้อมกันอีกครั้งนะคะ ดอเด็กทุกคน ฝึกฝนเล่าเรียน ขยันอ่านเขียน ภาคเพียรดีเอ่ย ปรบมือให้คนเก่งของ teacher ทุกคนเลยนะคะ เรามาฝึกออกเสียงพยัญชนะไปพร้อมกันนะคะ ดอเด็กดอ ออกเสียงพร้อมกันอีกครั้งนะคะ ดอเด็กดอ เยี่ยมมากๆเลยค่ะเด็กๆ พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เราไปฝึกเขียนพยัญชนะกันเลยค่ะ ดอเด็ก เขียนหัวกลมกลมกลมแล้วยังคะเด็กๆ เก่งมากๆเลยค่ะ ลากเส้นเฉียงลงมา ใช่แล้วค่ะ แล้วลากเส้นตรงขึ้นไป เก่งมากๆเลยค่ะ แล้วลากเส้นโค้งไปทางขวา และลากเส้นตรงลงมา เยี่ยมมากๆเลยค่ะเด็กๆ ฝึกเขียนพร้อมกันอีกครั้งนะคะ ดอเด็ก เขียนหัวกลมกลมกลมแล้วยังคะเด็กๆ เก่งมากๆเลยค่ะ ลากเส้นเฉียงลงมา ใช่แล้วค่ะ แล้วลากเส้นตรงขึ้นไป เก่งมากๆเลยค่ะ แล้วลากเส้นโค้งไปทางขวา และลากเส้นตรงลงมา เยี่ยมมากๆเลยค่ะเด็กๆ เรามาทบทวนพยัญชนะที่ฝึกเขียนกันไปนะคะ เด็กๆจำได้ไหมคะว่ามีพยัญชนะอะไรกันบ้าง เรามาอ่านออกเสียงไปพร้อมกันนะคะ นอเนนนอ ออกเสียงพร้อมกันอีกครั้งนะคะ นอเนนนอ ดอเด็กดอ ออกเสียงพร้อมกันอีกครั้งนะคะ ดอเด็กดอ เยี่ยมมากๆเลยค่ะเด็กๆ เป็นยังไงบ้างคะ ได้รู้จักพยัญชนะและฝึกเขียนพยัญชนะกันไปแล้ว Teacher มีเกมทายพยัญชนะมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ เรามาเล่นเกมทายสีของพยัญชนะกันนะคะเด็กๆ
เด็กๆทราบไหมคะ ว่าพยัญชนะตัวนี้คือตัวอะไร ถูกต้องแล้วค่ะ
นอเณรนั่นเอง
แต่เอ๊ะ แล้วเด็กๆทราบไหมคะ
ว่านอเณรตัวนี้
เป็นสีอะไร
ถูกต้องแล้วค่ะ พยัญชนะตัวนี้เป็นสีเหลือง เรามาอ่านออกเสียงเป็นภาษาอังกฤษกันนะคะ
Yellow.
เด็กๆทราบไหมคะ ว่าพยัญชนะตัวนี้คือตัวอะไร ถูกต้องแล้วค่ะ
ดอเด็กนั่นเอง
แต่เอ๊ะ แล้วเด็กๆทราบไหมคะ
ว่าดอเด็กตัวนี้
เป็นสีอะไร สังเกตให้ดีนะคะเด็กๆ
ถูกต้องแล้วค่ะ สีส้ม เรามาอ่านออกเสียงเป็นภาษาอังกฤษกันนะคะ
Orange.
มีใครตอบถูกบ้างคะ ปรบมือให้คนเก่งของ teacher ทุกคนเลยนะคะ
Teacher มีแบบฝึกหัดมาให้เด็กๆด้วยนะคะ
เด็กๆอย่าลืมหมั่นทบทวนบทเรียนกันด้วยนะคะ และอย่าลืมดูแลตัวเอง ออกไปข้างนอกก็อย่าลืมสวมหน้ากากอนามัย ล้างมือบ่อยๆ และอย่าลืมพกเจลแอลกอฮอล์เพื่อป้องกันโรคโควิด -19 กันด้วยนะคะ แล้วเจอกับ teacher ได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะคะเด็กๆ บ๊ายบาย